ก็ได้ฮะ อ่ะ กินกินลูกกิน ล้างอันนั้นให้ละ ล้างที่รองรับให้ละล้างสำรับให้ละ ไม่มีกลิ่น ฉี่แมวตัวอื่นละ เขาแล้วมาเล่นฉี่หมายไว้ <laughs> เล่นปล่อยประทุนไว้คดตัวอื่นกินไม่ได้เลยโอ้แมวตัวนั้นมันหลาย ล้างให้ละล้างให้ละ กิน กินลูกกิน เจ้าเจอข้าจะต้องอิ่ม กินเลย เจ้าเจอข้าจะต้องอิ่มกินกิน เดี๋ยวดึงอันนี้ให้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าดึงอันเส้นได้นี่ให้ กินกินกิน กินลูกกิน โอ้ลูกหลานก่อนนี่ เอาไม้เอาไม้ลงมามาข้าดึงเส้นได้ที่เกินให้ มันไปแล้วเว้ย เข้าใจผิดสองครั้งละ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะข้าไม่ได้แกล้งข้าไม่ได้แกล้งอ่ะ อ่ะลูกอ่ะข้าดึงเส้นได้ให้ข้าดึงเส้นได้ให้อ่ะอ่ะลูกอ่ะโอ้ โอ้โอ้ โอ้เอาใหม่เอาใหม่อ่ะข้าดึงเส้นได้ให้ อ่ะอ่ะลูกอ่ะกินกิน กินแล้วกินแล้ว นั่นๆมาแล้วไอ้เทาเทามาแล้วนี่ เทาเทามาแล้วเทาเทามาแล้ว เทาเทา เจ้าเทาเทา อ่ะลูกอ่ะ เจ้าเทาเทาเนี่ย ไป กินคนละที่ไปกินนี่ไปเองกินนี่ไป ไปลูกไป กินแพะกินแพะไป กินแพะ กินนี่กินนี่มาไม่นี่นี่นี่เจ้ามาเอานี่เจ้าเอาไม้นี่เร็ว เร็วเอาไม้นี่เร็ว มา หาเท้าเท้าอ่ะ เท้าเอาตรงนี้เอาตรงนี้อ่ะ อันนี้นี่เร็วเร็วเร็ว มาลูกมา เนี่ยอ่ะ อ่ะ อ่ะ กินเลยกินแบบธรรมชาติ <laughs> ไม่ใส่สำรับไม่กินอีกแล้ว โอ้อ่ะเอา อันนี้ก็ได้ลูกอันนี้ก็ได้อ่ะ เร็วเร็วเร็ว ใครไปใส่ถาดที่ไหนมันหมดแล้ว อันนี้ก็ได้เร็วมามา มาลูกมา อ่ะ อันนี้ก็ได้เร็วเร็วนี่ก็ได้นี่ ฮะไม่จำเป็นต้องถาด เร็วเร็วนี่นี่ นี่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  อ่ะ นั่นนะ เอา นอนเกียกขี้เปื้อนขี้เปื้อน เขาไทยใจ เกรงใจ เกรงใจกันแน่ๆเกรงใจกัน มาลูกมา มาเร็ว โอ้ open door open the door โอ้ลมลื่น ลมลื่นนะอยู่ตรงนี้ลมลื่น ลมลื่นลมลื่น เย็นสบาย ไม่ต้องแอร์ ไม่ต้อง air condition แอร์ธรรมชาติ แอร์ธรรมชาติ โอ้ ดีจัง ลมรื่นลมรื่นครับ ไม่ต้อง on แอร์ ไม่ต้องเสียค่าไฟ